แอนดี้ โจนส์ ดิแอธเลติก เราสามารถเรียกกันได้แล้วว่านี่คือ วิกฤตการรับมือกับลูกตั้งเตะของสโมสรลิเวอร์พูล การแข่งขันระหว่างเบรนท์ฟอร์ดกับลิเวอร์พูลเริ่มต้นขึ้นตามที่คาดไว้สำหรับทีมเจ้าบ้าน ด้วยประตูในช่วงต้นเกมจากการทุ่มลูก ซึ่งฉวยโอกาสจากความผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่าในแนวรับของทีมหงส์แดงในเวลานี้ ความผิดพลาดของลิเวอร์พูลเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในฤดูกาลนี้ ไม่ว่าจะเป็นการเสียประตูแรก เสียประตูเร็ว และเสียประตูจากลูกตั้งเตะ และตอนนี้พวกเขาก็พัฒนาไปเป็นการเสียประตูจากลูกทุ่มไปแล้วเช่นกัน ปัญหาเริ่มต้นจากการที่จอร์จี้มามาดัชวิลลี่ผู้รักษาประตูนั้น เคลียร์บอลออกไปข้างเส้นได้ไม่ดี และจากนั้นกองหลังคอเนอร์แบรดลีย์ก็ไม่สามารถควบคุมบอลจังหวะที่ 2 ได้ จากเส้นข้างสนามคริสโตเฟอร์ไอเยอร์กระโดดข้ามอูโกเอกิติเก้แล้วหม่งบอลให้ดังโกอัวตารา ซึ่งยิงประตูอย่างแรงจากจังหวะที่มิโรสเคอร์เคสมีปฏิกิริยาตอบสนองช้าและเขามักที่จะช้าในเรื่องนี้เสมอ เบรนท์ฟอร์ดไม่หยุดเพียงแค่นั้น แต่ยังส่งบอลยาวไปในทิศทางเดิมอย่างต่อเนื่อง โดยใช้ประโยชน์จากจุดอ่อนของลิเวอร์พูลในการรับมือกับการทุ่มบอล และรักษาแรงกดดันในแนวรุกอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งเกม และสิ่งที่เราพบเห็นก็คือทุกครั้งที่เบรนท์ฟอร์ดบุกขึ้นมา พวกเขามักที่จะมีโอกาสทำประตูได้เสมอ เบรนท์ฟอร์ดใช้รูปแบบการเล่นที่ตรงไปตรงมาและเป็นระบบ โดยใช้บอลยาว การกดดันผู้เล่นลิเวอร์พูลเป็นรายบุคคล และการปิดกั้นพื้นที่ในแดนกลาง ในเกมรับทีมใช้แผน 4-4-2 โดยมีติอาโกและดัมสการ์ดคอยกดดันกองหลังตัวกลาง ขณะที่เควินแชดดี้และอัวตรา ก็ถอยลงมาช่วยประกบริมเส้น ระบบนี้จำกัดความสามารถของลิเวอร์พูลในการสร้างเกมรุกจากแนวหลังได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้อาร์เนอร์จะพยายามแก้ไขที่จะดึงฟูลแบ็กเข้ามามีส่วนร่วมในการรุกไม่ได้แปลว่าจะเล่นเชื่อมโยงกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในขณะที่กองกลางก็ไม่สามารถควบคุมเกมและสร้างโอกาสที่แท้จริงได้เลย แม้ฟลอเรียนเวสและโมฮัมเหม็ดซาลาห์จะสร้างโอกาสได้บ้าง แต่เบรนท์ฟอร์ดกลับเป็นฝ่ายอันตรายกว่า โดยยิงประตูที่ 2 ได้จากการโต้กลับหลังจากเกิดความผิดพลาดในแดนกลางได้ในที่สุด ความผิดพลาดในการสร้างสรรค์เกมแดนกลาง และการเสียบอลในแดนกลางทำให้ฝ่ายตรงข้ามสามารถสวนกลับเร็ว และจบสกอร์การโจมตีได้อย่างมีประสิทธิภาพ และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่หงส์แดงเสียประตูในลักษณะนี้ในฤดูกาลนี้ณตอนนี้อาร์เนอร์แสดงให้เห็นว่าเขาและทีมงานของเขายังไม่พบวิธีที่จะรับมือกับทีมที่อาศัยกลยุทธ์บอลโยนยาวเข้าใส่พวกเขา และกดดันใส่แนวรับได้เลย และการที่ทีมเสียประตูเร็วทำให้การควบคุมเกมในแต่ละครั้งทำได้ยากยิ่งขึ้นไปอีกด้วย ความพ่ายแพ้ติดต่อกันเป็นครั้งที่ 4 ถือเป็นผลงานที่แย่ที่สุดของทีมในฤดูกาลนี้ และทำให้ตัวเขาและทีมงานรวมไปถึงผู้เล่น ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากมากที่สุดแล้วในเวลานี้อีกด้วย